วันนี้นะครับเจอกันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาลองดูเตาไอชีวมวลอีกแบบหนึ่งนะครับผมที่ผมไปดู ในอินเทอร์เน็ตมาใน YouTube มาแล้วก็มาลองทำดูว่ามันจะใช้ได้ผลหลังจากที่ทำมาแล้ว2แบบนะฮะไอตัวแบบเนี้ยผมได้ถังเป็นถังเหล็กนะครับผมที่เขาเลิกใช้งานแล้วแล้วก็เอามาตัดออกนะฮะ มีเจาะรูอยู่ข้างล่างแล้วผมก็ตัวนี้ผมเอาตะแกรงมาใส่ข้างในนะฮะ แล้วก็ตะแกรงตัวนี้สามารถจริงๆเตาตัวนี้สามารถแปลงทำเป็นใส่ถ่านธรรมดาแล้วก็ทำย่างทำต้มอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะผมหรือไม่ก็ จะทำเป็นจุดแกลบนะฮะผมแบบที่เขาใช้กันอีกแบบหนึ่งนะฮะแล้ว ก็ผมก็ทำอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นแบบไอ้เตาชีวมวลที่มันจะมีกล่องไอ้แก๊สอยู่ข้างในด้วยผมว่าเอากระป๋องสีนะฮะ2ใบมาต่อกันนะฮะ แล้วก็เจาะรูทะลุนี่แล้วก็มีรูระบายรูอากาศข้างบนนะฮะ แล้วก็ข้างล่างอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวจะเทสทีละอย่างว่าโอเคถ้าสมมติว่าใช้ แกลบแล้วเป็นยังไงใช้ ฟืนแล้วเป็นยังไงนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูว่ากับช่างของเราว่าจะช่วยกันเทสวันนี้ เดี๋ยวมาลองดูแกลบก่อน ทองมาเลย เอาอันนั้นมาใส่สิเอาท่อแก๊สถ้าสมมุติว่าจะจุดแกลบนะครับผมก็คือต้องใส่ท่อหาท่อ PVC ใส่ตรงกลางเงี้ยแล้วก็เทแกลบเข้าไปนะฮะ ลองดูนะฮะเทแกลบเข้าไป เทแกลบเข้าไปเทแกลบเข้าไปไอ้ที่สาเหตุที่จะต้อง วางท่อ PVC ไว้ตรงกลางอย่างเงี้ยเพราะเพื่อว่าจะให้มันเป็นปล่อง ตรงกลางนะฮะเวลาเราจุดเราจะต้องดึงท่อ PVC ออกมาแล้วเดี๋ยวเอากดกดกดให้แน่นกดให้แน่น ทีนี้กดให้แน่นนะครับ กดเราต้องแบบนี้ก็คือว่าเราจะต้องกดแกลบให้แน่นนะฮะผม แล้วก็ไฟมันจะลุกติดมาจากตรงกลางนะฮะแล้วก็คือลามออกมาด้านข้างนะครับ แล้วก็แกลบที่ลุกไหม้แล้วเนี่ยก็มันก็จะไหลลงไปข้างล่างนะฮะเราสามารถเอาขี้เถ้าแกลบเนี่ยก็คือไปใช้งานได้นะฮะผมรดน้ำเสร็จแล้วก็คือเอาไปใส่ต้นไม้หรือไม่ก็ไปปลูกต้นไม้เพราะว่ามันจะปรับ ค่า pH ของดินเนี่ยนะฮะผม ทำให้พืชเหมาะสม ที่จะเจริญเติบโตนะฮะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้กดให้แน่นอีกนะขอลงอีกลงอีกนะ ไอตัวนี้ชื่อมีสุขแน่ อยากมาดูด้วยอยากมีส่วนร่วมด้วยอยากออกกล้องด้วย ทีนี้ อันนี้เวลาดึงออกก็ แค่หมุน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 อย่างเงี้ยฮะ นี่แน่นนะช่างนะ
ครับ
โอเคก็ดึงดึงดึงออกมา ค่อยๆดึงออกมาอย่างนี้ ค่อยๆดึงออกมาอย่างนี้นะฮะ ฟึบ มันก็จะเป็นรูปล่องตรงกลางตรงนี้นะฮะเนี่ย จนถึงเนี่ยด้านล่างเนี่ยฮะ นี่ฮะด้านล่างนี่ก็คือโล่งๆอย่างนี้นะครับผมข้างล่างโล่งๆอย่างนี้โอเค อากาศก็คือจะวิ่งจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน แล้วเดี๋ยวเราลองมาจุดไฟกันดูเลยนะฮะ ก็ เราจะมี การเทสตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันน่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะผมจะลองให้มันไหม้ให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ค่อยไป ใส่ฟืนดู โอเค เอามาวางนี้เลยก็ได้เอามาวางใกล้ๆโอเคฮะมาดูนะฮะ วิธีจุดก็โอเคก็แค่ม้วนๆอย่างเงี้ยฮะ กระดาษ ด้านหลังนู้นก็คือเป็นตัวที่เราเทสแล้วเมื่อวันก่อนนะฮะก็ติดดีเหมือนกันแต่ว่าก็มี จุดที่ต้องแก้ไขเหมือนกัน ก็พอติดแล้วเราก็วางลงไปข้างล่างนะฮะ วางลงไปเลยแล้วมันก็จะค่อยๆติด นะฮะ ติดโอ้ น่าจะติดแล้วไหม โอเคฮะดูเปลวไฟนะตอนนี้เปลวไฟเริ่มมาแล้วท้องปล่อยลงไปแล้ว โอเคนี่ติดแล้วนะฮะติดแล้ว ลักษณะเปลวไฟก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม เดี๋ยวลองดูสักพักนะฮะ เตาของเราผลงานช่างทองคนนี้เลย <laughs> ช่างทองคนนี้เลย ตัวนี้ก็คุมงานทั้งวันเลย เจ้าขาวอยากมาดูด้วย อ้าว ติดไหม มันเริ่มติดมาเรื่อยๆฮะเริ่มติดมาเรื่อยๆโอเค เริ่มติดมาเรื่อยๆฮะ ติดมาเรื่อยๆ มันก็จะประมาณนี้ฮะลักษณะที่เขาใช้งานกันเนาะ ก็จะประมาณนี้ เปลวไฟก็จะเริ่มแรงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ไอตัวขี้เถ้าตัวแกลบที่มันไหม้เสร็จแล้วเนี่ยก็คือมันก็จะลงไปข้างล่างเป็นแกลบดำอย่างดีเลยฮะผม สามารถเอาไปปลูกต้นไม้ได้ ตัวนี้ก็เป็นฝาถังอีกฝั่งหนึ่งนะฮะผมตรงเนี้ยเราก็ตัดออกพอตัดออกเสร็จปุ๊บก็มาเจาะรูฮะ เจาะรูใช้สว่านเจาะรูทำมือจับนะก็ทำง่ายๆนะฮะเอาไม้ไผ่มาใส่ ถ้าจะวางลักษณะนี้ ก็โอเคนะผมว่านะ ก็ประมาณนี้ก็น่าจะ ต้มได้หุงได้นะฮะขนาดนี้ ไฟก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆฮะ ไอตัวตะแกรงนี้ก็คือไว้วางหม้อวางกระทะฮะแล้วก็ ไอตัว ไอเขาเรียกอะไรนะควันดำมันก็จะติดที่หม้อติดที่กระทะน้อยลงหน่อยนะฮะ ก็น่าโอเคนะเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกนะดูเปลวไฟ เปลวไฟก็แรงตลอดนะฮะ ก็น่าจะใช้ได้นะ ช่างทองเรามีกาไหม อ๋อเรามีกระทะเนี่ยเอากระทะมาใส่น้ำมาหน่อย กระทะใส่น้ำมาสัก ขันหนึ่งก็ได้ แล้วลองมาต้มดูดิมันจะใช้เวลาเดือดนานนะ ไฟก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆฮะแรงขึ้นเรื่อยๆ ประมาณนี้ โอเคนะเจียวไข่สบายๆเลยต้มน้ำก็สบายๆนะครับ อันนี้ใส่นี่ก่อนเนาะ ลองดูสิ มันจะได้ เราก็ จะต้มน้ำทำอะไรดีนะลองดูมันจะเดือดไหว ปล่อยต้มน้ำไปแม่น่าจะเอาไข่มาต้มมาเลยนะ จะได้ไม่เสียของฟรีๆนะ น้ำเริ่มหมุนวนแล้ว โอเคนะครับ ที่กระทะเริ่มมี แต่ผมว่าถ้าเอาไอ้ตัวข้างล่างออกนี่มันจะร้อนไวกว่าเดิมไหม อ่ะ นายทองลองเอาตัวข้างบนออกก็ได้ผมเอา อ่ะใส่เลย รืดใน เราทดสอบอย่างนี้เลย วางตรงๆเลยยังไงกระทะมันก็ดำอยู่แล้ว อ๋ออย่างนี้ยิ่งแรงกว่าเดิมอีกฮะ นี่เวลาเดินตลอดตั้งแต่นี่เลยนะครับผมก็ประมาณ8นาที จากที่เริ่มจุดไฟและเริ่มเตรียมงานนะฮะ ตอนนี้น้ำเริ่มอุ่นๆและเริ่มมีฟองปุดๆแล้วฮะแป๊บเดียวเดือดแล้วเรียบร้อย ด้านข้าง แม่ฝีมือช่างทอง ทองเอาไปนึ่งข้าวได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ต่อไปทองก็ไม่ต้อง ไปซื้อถ่านแล้วนะ
ครับ
ยกให้เลยนะเตาลูกนี้นะ
ครับ
เดือดแล้วฮะ น้ำค่อนข้างเดือดแล้วครับ เดือดแล้ว ยังไม่ทันไรเลยฮะ ไอ้แกลบยังเหลืออยู่เต็มเลยฮะดูสิครับ โอ้โห ก็ประหยัดไปเยอะอยู่นะครับผมว่านะ โอ้ โอเคเลยนะ ดีกว่า2แบบนู้นนะฮะเนี่ย เมื่อไอ้คลิปแรกที่ทำไปก็คือแบบนี้ฮะ แต่จริงๆตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะไอ้นี่ก็คือก็จะเหมือนกับแบบแรกแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเล็กแล้วก็ ผมก็เอาไอ้ตัวกระป๋องเอาตัวถังน้ำยาแอร์ฮะมาทำ นี่ฮะ แป๊บเดียวฮะ จาก8นาทีมาที่10นาทีก็2นาทีกว่าๆเองฮะแสดงว่าไฟร้อนมากเลยตอนนี้เดือดเรียบร้อย ช่างทองสบายแล้วตอนนี้ช่างทองไม่ต้องเติมแก๊สแล้ว เรียบร้อย จบข่าว โอ้ ทองเอากระทะออกสิฮะ มันใช้ได้จริงนะบอกว่าโอเคมันใช้ได้จริงแล้ว ไฟยังร้อนอยู่เลยนะฮะยังแดง ยังไม่หมดแล้วนะไปนิดเดียวเองนะฮะไอ้นี่ยังจุดต่อไปได้อีกนานนานเลยนะฮะเนี่ย ไอ้นี่แค่10เริ่มก็ประมาณสัก10นาทีได้เนาะโอเคจากเริ่มที่เตรียมของมาตะกี้แล้วก็จุดไฟนะฮะ ดูครับ ตัวแกลบมันก็พอไหม้เสร็จปุ๊บมันก็จะลงมาข้างล่างอย่างเงี้ย เนี่ยฮะ เนี่ยตัวนี้ ก็จะออกมาอย่างเงี้ยฮะเนี่ย ก็จะออกมาอย่างเงี้ย เราก็สามารถเอาไปไอ้นี่ต้นไม้ได้ โอ้นี่ไงยังเหลือเต็มเลยนะฮะเนี่ย ใช้ไปนิดเดียวเอง โอ้ สุดยอด โอ้ นี่ผ่านไปแค่11นาทีเอง11นาทีเองหรือว่าตั้ง11นาทีแล้วยังเหลือเยอะก็11นาทีน้ำเดือดแล้วนะฮะ ต้มไข่เจียวไข่สุกไปเมนูหนึ่งแล้วผัดไปเมนูหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ยังเหลืออีกทำได้อีกเยอะเลย โอเคก็ตัวนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเคลียร์เตาออกแล้วก็จะทดสอบแบบใช้ฟืนดูนะฮะ ดูเปลวไฟนะฮะดูเปลวไฟ น่าสนใจน่าสนใจ อันนี้ฮะ นิดเดียวเองฮะเนี่ย ประมาณขันหนึ่งนะฮะขันเดียวเนี่ย ตรงเนี้ยฮะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยผมเทเป็นกองอยู่นู้นนะฮะเนี่ยเมื่อกี้ ที่บอกว่าไหม้น้ำเดือด ต้มน้ำจนเดือดนะผมเนี่ย